ช่องเม็กวาสันเถาะชาแนล ช่องเม็กวาสันเถาะชาแนล ช่องเม็กวาสันเถาะชาแนลพาท่านมารีวิวครับ ผมกำลังจะตอนมะนาวครับขั้นตอนการตอนมะนาวมันมีหลายวิธีครับแล้วแต่ใครถนัดนะครับ ตอนนี้คงจะเป็นตอนบ่ายๆนะครับ Good afternoon นะครับ <laughs> Good afternoon สำหรับพี่น้องชาว ฝั่งยุโรปแล้วก็ Monsieur สำหรับชาวพี่น้องชาวฝรั่งเศสและก็ ที่เรียกพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศ6 95 ล้านคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ พร้อมทั้ง พี่น้องชาว เขมรครับ สวัสดี แล้วก็ละออละออเนียงเนียง <laughs> อยู่ในโซน3ครับโซน3 3ที่มีซัมเมอร์ที่เคย ให้ดูหลายครั้งพอดีต้นมะนาวอยู่แถวๆนี้พอดีใกล้ๆกับ หัวซัมเมอร์ครับพี่น้อง ก็เลยว่าจะไปตอน ข้าม ขึ้นไปเอารอบสองครับ ลืม ดิน จุลินทรีย์ ส่วนผสมของในการตอนแบบใหม่ทำอีกแบบใหม่มีทำมาสองนี้เป็นแบบที่สามครับพี่น้อง ตอนยากยากมะนาวจะมี3อย่างที่เขาน้อยตอนทำยากคือ หมากพร้าวหนึ่งหรือมะพร้าวภาษาท้องถิ่นว่ามะพร้าวภาษาอีสานว่าท้องถิ่นว่าหมากพร้าวครับยาก ต้องชำเป็นปี ปลูกเป็นปีจึงจะติดและก็ ที่สองนี่ก็คือ มะนาวครับ มะนาวภาษาภาคกลางว่ามะนาวภาษาอีสานว่าหมากนาว และที่สามก็คือต้นไผ่ครับ ต้องชำเป็นปีมี3อย่างนี้แหละที่พืชผลที่เราจะยากมากที่สุดนะครับ และสำหรับพี่น้อง ชาวเวียดนามแอมแหลบลำนะครับ <laughs> แอมแหลบลำแอมแหลบลำสำหรับพี่น้องชาวเวียดนามที่นับถือพุทธศาสนา มหายานครับ 70-80% หรือ 90% ตอนนี้นะครับไม่ทราบ วิธีการตอนนะครับมีขั้นตอน ก็ไม่ยากไม่อะไรก็ไม่ง่ายครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำให้ดู อาจจะคุกคักหน่อยนะพี่น้องคุกคักไปหน่อย ก่อนอื่นก็ต้อง ดูว่า กิ่งมะนาวนี่มันอ่อนหรือแก่พอดีพอดีไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปพี่น้อง ดูซะก่อน ตัดหนามออกนะพี่น้องตัดเอาหนามออกนี่ตัดเอาหนามออกตัวนี้ส่วนที่เราจะ ตรงที่แผลเล็กที่เราจะ ตอนนี้เอาหนามออกเพราะมันหนามมันเยอะเหมือนกัน ไม่อ่อนไม่แก่พี่น้อง ถ้ามันก็จะปักเอามือ นี่ครับพี่น้อง เฉือนออกซะก่อน ไม่อ่อนไม่แก่ ตอนนี้เราได้จังหวะแล้วก็เฉือนตัวนี้ครับพี่น้องเฉือนตัวนี้ ปกเปลือกมันออกก่อนพี่น้อง ปกเปลือกมันออกประมาณสัก นิ้วหรือครึ่งนิ้วก็ได้ ถ้ามันยาว มันก็เปลือง เปลืองอุปกรณ์พี่น้องเปลืองอุปกรณ์ได้หลายอย่าง แล้วก็ เอาเปลือกมันออกนะครับ กดแดงๆหน่อยให้มันถึง กับพี่มันเลยนะกับพี่มันเลยนะ พี่ของกิ่งไม้แต่ละกิ่งแต่ละกิ่งแต่ที่เราจะตอน ครับ ไม่อ่อนไม่แก่พี่น้อง เนี่ย พอดีพอดีแก่มากก็ติดยากอ่อนมากก็ไม่ติดอีก นะครับ ทีนี้ปอกเปลือกออก เอากดแช็กแช็กแช็ก ปอกเปลือกออก ให้มันได้รอบ เอาเปลือกมันออกนะพี่น้อง เอาเปลือกมันออก กิ่งไม้ทุกชนิดเอาเปลือกออกครับจนถึงกับพี่ นะครับ กับพี่ กิ่งไม้นั้นๆนี่วิธีการตอนนะครับตอนแบบที่3นี้ตอน ก็น้อยเคยทำมา หลายอย่างแล้ว สองอย่างนี้ก็พลาด นี่ที่3นะครับพี่น้อง ถ้าไม่ติดเขานี่คงเลิกตอนแล้วไปหา ซื้อต้นมาบุดีกว่า หรือเบี้ยมันนะพี่น้อง นี่คือมะนาวบ้านนะครับพี่น้องไม่ใช่มะนาวสีมะนาวสีโตหน่อย มะนาวบ้าน บางคนก็ขูดขูด บางคนก็ไม่ต้องขูดมันจะช้ำครับ ไม่ต้องอันนี้ไม่อันนี้ขูดบ้างนิดหน่อย แต่บางอย่างก็ไม่ต้องขูด ให้มันถึงกระพี้ไปเลยครับพี่น้อง คือไม่ให้มันมีกระพี้ หรือว่ามีเหลือแต่แก่นนี้ ครับพี่น้อง เสร็จแล้ว ก็ น้ำยาพี่น้อง อย่าลืมน้ำยาป้าย คือแม็กก็ได้รูท B1 B2 ก็ได้ เพิ่มรากโตไว ซื้อตามร้านทั่วไปครับมันจะมี นะครับตามร้านทั่วไป ตัวนี้ แล้วก็ สามารถที่จะ ตัวนี้มาแกะออกมานะพี่น้อง แกะออกมา แกะออกมา แล้วก็เอา หัวเชื้อนี่แหละครับ ใส่แปรงมีแปรงครับพี่น้อง แปรง เป็นพู่กันก็ได้แปรงก็ได้นี่มีพู่กันตัวนี้จุ่มหัวเชื้อครับพี่น้อง หัวเชื้อแล้วก็ทาป้ายตรงที่แผล ตรงที่เรา แต่ที่เรา จะตอนพี่น้อง รอบๆทารอบๆนะฮะรอบๆนะครับพอสมควร พอสมควร ไม่เปียกมากจนเกินไป นะครับ นี่คือ คืออันดับทำอิฐทำออ นะครับ เสร็จแล้ว ที่การเตรียมถุงที่เราเตรียมไว้แล้วพี่น้อง เตรียมถุง ถุงใสนี่แหละครับพี่น้อง มีถุงใส เตรียมไว้ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใยมะพร้าวครับใยมะพร้าว แล้วเอาดิน เนี่ย ดินปลูกจุลินทรีย์ ชีวภาพ ที่เขาขายตามท้องตลาดถุงละ20 บาทพี่น้อง ถุงละ20 บาท ไม่ใส่เอามาใส่ผสมนี้ นะครับส่วนผสม นะ เตรียมนี่ไว้ด้วย เตรียมฟางไว้ด้วย เตรียมฟางไว้ด้วยครับพี่น้อง เตรียมฟางไว้2 เส้น ฟางไว้2 เส้น นะพี่น้อง เนี่ย เตรียมฟางไว้2 เส้น แล้วเอา ใยมะพร้าว ขั้นกลาง เอาดินจุลินทรีย์ มาผสมเลยก็แปะใส่ตรงที่เรา หวักนะพี่น้อง หวักนี้มาหั่นทำเป็น เฉือนออกที่เราเฉือนไปแล้วตอนแรกนะ นิ้วหนึ่งนะ แล้วมาแปะพี่น้อง มาแปะตรงนี้หน่อย เอามะพร้าวใส่ ห่อหุ้มเอาพลาสติกหุ้มใช่ไหมพี่น้อง พลาสติกหุ้ม นะ มันแน่นๆนะครับพี่น้อง แล้วก็มัด เอาฟางมัดพี่น้อง ฟางมัดหัวท้าย นะ ฟางมัดหัวท้าย นะ วิธีการ ให้มันแน่นๆพอประมาณครับไม่ต้องแน่นมาก พอประมาณ นะ ตัวนี้ก็ มัดเหมือนกัน มัดหัวมัดท้ายครับพี่น้อง มัดหัวมัดท้าย นี่แหละคือ วิธีการตอน พืชผลทุกชนิดครับ วิธีการเดียวกันทั้งนั้น แต่ก็อาจจะเป็นหลายๆวิธีคนก็ทำไม่เหมือนกัน หลายๆคนก็ทำไม่เหมือนกัน ครับสูตรใครสูตรมัน สูตรข้าน้อยนี่มี3 สูตร นี่ในสูตรที่3นะครับ นี่ก็เสร็จพิธีแล้ว เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวพี่น้อง ขั้นตอนมะนาว หรือตอนพืชทุกชนิดที่มีเปลือกหนาหน่อย นี่ครับพี่น้อง นี่เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ นี่นะพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ได้ รออีก 25 วันครับ มันก็จะแตกงอกออกมา เห็นงอกสังเกตออกมา มันจะออกมาขาวๆ แล้วก็ออกมาแก่ๆ ออกมากะว่ามันพอสมควรแล้ว เราก็ตัดตรงนี้พี่น้อง ตัดตรงนี้เอาไปชำทีหนึ่ง แกะอันนี้ออก แกะฟางออก แกะพลาสติกออก เอาไปชำ แต่อย่าไปเอาใยมะพร้าวออกนะครับ ฝังใส่นี่ ชำนี่ในกระถางเลย เสร็จแล้วเมื่อมันติด มันสื่นครับ มันสื่น สื่นภาษาอีสาน ภาษาท้องถิ่นว่ามันฟื้นขึ้นมาแล้วครับ หลังจากมันออกจากต้นแม่มัน แล้วก็ไปชำแล้วมันก็ลงดิน ร้อยทั้งร้อยครับ รอดครับ รอดตายนะครับพี่น้อง เป็นต้นใหม่ ก็เหมือนกับต้นแม่ ต้นแม่มันดก ต้นลูกก็ต้นดกพี่นะ ต้นดกพี่น้อง นี่คือวิธีการตอนมะนาวครับพี่น้อง ตอนแรกๆจะไม่ได้ดูว่าจับภาพได้ไหม นี่นะครับ นี่นะ นี่นะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ นะ วิธีการตอนมะนาวนะครับ ทุกกิ่ง อันนี้ก็จะตอนไปนี้ นี่ก็ตอนไปนี้ งานี่ก็จะสองสาม งาใหญ่ๆนี่ก็จะสองสามกิ่งนะครับ กิ่งก็คืองา ภาษาอีสาน ภาษาท้องถิ่นว่างา ภาษาภาคกลางว่ากิ่งมันนะครับ ไม่แก่ไม่อ่อนพอดีพอสมควรนะครับ เนี่ย อันนี้คือวิธีการตอนนะครับ บางทีบางท่านอาจจะมีวิธีแบบอย่างอื่นเหมือนผม ไม่เหมือนผมก็ได้นะครับ นะครับ ไม่เหมือนผม มันมีหลายวิธี หลายๆคนนะครับ หลายๆวิธีไม่เหมือนกันครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ดวงใจทั้งหนึ่งดวง พอที่จะไปซื้อสังกะสีห่างๆ ที่มันแตกๆ มุงหลังคากระตูบยังอีกสองสามหลัง 360 องศาพี่น้อง 360 องศา 360 องศารอบทิศนะครับ มีต้นชะบกใหญ่ ตามที่เคยไปโพสต์ให้ดูเมื่อคราวก่อนนะครับ ที่ว่าพระเมขลาพิโรธนะ ดูกันว่าปีนี้จะเหี่ยวลงไหม ถ้าหากว่าเดินถึงปีใหม่เหี่ยวลงก็คงจะให้เขาไปตัด ไปทำอย่างอื่นนะครับ ทำประโยชน์อย่างอื่น นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ จากช่องเม็กวัสถอชาแนล ช่องเม็กวัสถอชาแนล ช่องเม็กวัสถอชาแนล โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม